พี่น้องครับ ตำรวจเป็นจำเลย ของสังคม ไม่ใช่ตำรวจไม่ดีนะครับ แต่ว่าตำรวจทุกวันนี้ กลายเป็นเครื่องมือของทุนสีเทา พี่น้องครับ ท่านพิธีกรบอกว่า 90% ตำรวจดีๆอยู่ที่ไหน ยืนอยู่ต่อหน้าท่านแล้วครับ ประเทศต้องมีรั้ว บ้านต้อง มีรั้ว ผู้ที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยคือพลทหารที่ตายไปเกือบ 20 ใช่ไหมครับ นายพลใหญ่ๆไม่ใช่ไม่ดี แต่คนที่เอาชีวิตปกป้องผืนแผ่นดินให้เราก็คือ พลทหาร ผมทำไมต้องพูดอย่างนั้นตำรวจก็เช่นกันครับ 90% ของกำลังพลตำรวจเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน นอนกลางดินกินกลางทราย ถูกชี้โดยผู้บังคับบัญชา ให้ปฏิบัติงาน ด้วยความ กล้ำกลืน บางครั้งแล้วทหารเอาชีวิตปกป้องแผ่นดิน แต่ตำรวจชั้นผู้น้อยต้องปฏิบัติตามคำสั่งเพื่อ ทุจริตคอร์รัปชันส่งเงินให้นายซื้อขายตำแหน่งผมเจ็บใจครับ เอาความจริงมาพูดไม่อายฟ้าไม่อายดิน 20 ปีที่ผ่านมาครับ ผมเข้าไปสู่วงการตำรวจ ผมมีความมุ่งมั่นอดีตจบนิติศาสตร์มาอยากเป็นทนายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ผมก็ไปเป็นทนาย แต่พอผมไปเป็นทนายปุ๊บ ทนายก็เป็นอาชีพในการหาเงิน ผู้ที่มีคดีไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยล้วนแต่เดือดร้อน พอขึ้นสู่ศาลปุ๊บ10 ปีก็ยังไม่เสร็จ อุทธรณ์ฎีกากว่าจะเสร็จ คู่ความทั้งสองฝ่ายเดือดร้อนทั้งหมด บางคนบ้านแตกสาแหลกขาดผมไม่เอา ผมก็มาสอบเป็นตำรวจพอมาสอบเป็นตำรวจก็เป็นพนักงานสอบสวนอีก ก็มาเจอเรื่องไม่ ถูกต้องอีกก็เลยผันตัวเองไปเป็นอาจารย์สอนตำรวจนะครับ ก็ไปเห็นว่า มันมีการขึ้นสู่ตำแหน่งพอผมได้ร้อยเอกจะขึ้น สารวัตร เอาพันตรีทุกคนต้องเติบโต แน่นอนครับคุณหมอบอกว่าตำรวจต้องไม่มียศ เพราะยศมันคือศักดินาใช่ไหมครับ ยศทหารไม่ยศตำรวจไม่ได้มีอะไรเลยครับเอาไว้เพื่อข่มขู่ลูกน้องและอ้างต่อประชาชน ในระบบศักดินาผมไม่เห็นด้วยนะครับ ปรากฏว่า ผมไปเรียนจบสารวัตรมาจะขึ้นเอาพันตรี แต่มันมีคำหนึ่งบอกว่า ตำแหน่งไม่มีไว้ให้ขอตำแหน่งไม่มีไว้ให้ขายครับพี่น้องครับ 20 ปีที่ผ่านมา ระดับร้อยเอกจะขึ้นสารวัตรเป็นหัวหน้าหน่วย จะขึ้นไปเป็นผู้กำกับโรงพัก จะขึ้นไปเป็นผู้บังคับการผู้กำกับขึ้นไปรองผู้บัญชาการขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 20 ปี องคาพยพของตำรวจถูกปกคลุมโดยตำรวจที่ซื้อตำแหน่งมาครับ แล้วมันจะเอาอะไรมาปกป้องพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ